เบิ่งครับพี่ๆทุกท่านนี่คือนะครับความสวยงามของสกายวอล์กเมืองไทยชาวต่างชาติ ที่ว่ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับยืนถ่ายรูปกันใหญ่เลย โอ้โห บอกกันเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ว่า สวยงามจริงๆสวยงามมากๆ เบิ่ง ตรงสถานีรถไฟนะครับคนไทยมีระเบียบวินัยนะครับพี่น้อง เบิ่ง ทางก็ต่อแถวทั้งนี้ก็ต่อแถว เป็นระเบียบซะเหลือเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับตอนนี้baokilengก็อยู่ที่นะครับพี่น้องสกายวอล์กสยาม ที่ติดกับห้างสยามพารากอนและก็เซ็นทรัลเวิลด์นะครับbaokilengสี่มาอัปเดตความศรีวิไลความสวยงามของสกายวอล์กแห่งนี้นะครับว่าสิ สวยงามคนเดินขนาดไหนเข้าไปรับชมนำกันนะครับ แล้วก็อัปเดตความเป็นระเบียบวินัยของคนไทยนะครับขณะนี้ก็ ใกล้จะหกโมงแลงแล้วนะครับพี่น้องว่าคนเดินสิเป็นระเบียบบ่นะครับท่ามกลางผู้คนเดินมากมายนับหลายร้อยหลายพันคนเลยเบิ่ง มาเจอสกายวอล์กเมืองไทยเป็นแบบนี้นะครับย่านนี้มีย่านที่เป็นย่านที่ว่าเจริญมากเจริญหลายครับพี่น้องเบิ่ง รถเต็มไปหมดนะครับคนเดินแต่ละวันหลายพันหลายร้อย ให้ไปเบิ่งนำกันนะครับ มองไปทางนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับ แต่baokilengสี่ไปอีกทางนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งเป็นระเบียบครับพี่น้องก็คือเดินคนละทางทางนะครับทางนี้ก็คือตรงไปนะครับทางนั้นก็คือกลับมานะครับพี่น้อง เบิ่ง ป่าเด้อ อะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับพี่น้องคนเดินสกายวอล์กเมืองไทยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกถนนนะครับ อังฮีดูนังนะครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้เป็นถนนอังฮีดูนังครับ ที่จะไปโอ้นะครับพี่น้องถึง ถนนพระรามสี่นะครับ ชาวต่างชาติตะลึงนะครับที่ว่ามาเห็นสกายวอล์กเมืองไทยถ่ายรูปกันใหญ่เลย ทางนั้นยังบ่หยุดถ่ายรูปนะครับพี่น้องเบิ่ง มาเห็นความสวยความงามของรถไฟแล้วก็สกายวอล์ก ยามค่ำคืนสกายวอล์กแทบแตก ป๊าดเด้อคนเดินสกายวอล์กเมืองไทยเป็นแบบนี้นะครับสังคมไทยอยู่กัน แบบนี้ครับพี่น้องด้วยความเป็นระเบียบวินัยต่อแถวกันไปเรื่อยๆ รถก็หลายนะครับพี่น้องย่านสยาม จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ว่า คนเดินหนาแน่นจริงๆในแต่ละวันนะครับบางคนก็ริมสะพานอยากถ่ายรูป บอกได้เลยนะครับพี่น้องใครเดินเลยจอดไม่ได้หยุดไม่ได้ ต้องเดินไปตลอดเพราะว่าคนมันเยอะ ถ้าต้องหยุดก็หยุดซอกๆมุมๆแบบนี้นะครับ เบิ่ง โอ้โห คนเดินผ่านแต่ละวัน เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง รถไฟมา ความเจริญศรีวิไลย่านนี้เป็นหนึ่งจริงๆนะครับ สุดยอดความเจริญศรีวิไลของย่านนี้ เป็นสกายวอล์กที่มีความยาวมากๆ เบิ่ง ตรงสถานีรถไฟนะครับคนไทยมีระเบียบวินัยในการเข้าแถว แต่ละคนแต่ละผ่านต้องยืนต่อแถวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น บี ที เอส สยามนะครับเบิ่ง ป๊าด เห็นแล้วตกตะลึงนะครับพี่น้อง เบิ่ง ทางก็ต่อแถวทั้งนี้ก็ต่อแถว เป็นระเบียบซะเหลือเกินเป็นระเบียบซะเหลือเกินนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับสำหรับผู้ใดที่จะเข้าห้างก็เดินต่อมานี่นะครับ นี่คือทางเข้าห้างสยามพารากอนนะครับ ห้างตรงนี้นะครับก็ ทำ สีรุ้งไว้แบบสวยงามนะครับตรงนี้มังกรก็ออกแล้วนะครับพี่น้องเหลือแต่สีรุ้งที่ เป็นสัญลักษณ์สวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็มีลิฟต์นะครับพี่น้อง สำหรับผู้พิการรถเข็นคนท้องนะครับ นอกนั้นก็แล้วแต่จิตสำนึกของแต่ละท่านนะครับแต่ว่า จุดนี้คนเดินหลาย บอกไว้เลยนะครับพี่น้องหลายมากๆ พื้นที่นะครับพี่น้องสะอาดงามตาท่ามกลางผู้คนมากมายก็ ไม่มีขยะนะครับ พี่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ baokileng นะครับ ตรงนี้ก็ ขณะนี้ใกล้สิหกโมงแล้วนะครับเบิ่งคนเดินทางนั้น ป๊าดเถอะ หลายจริงๆเยอะจริงๆ นี่คือห้างสยามพารากอนนะครับข้างใน คนเดินหลาย ออกเข้าบอกไว้เลยนะครับพี่น้องเพียบ baokileng สีพาพี่ๆเดินไปอีกฝั่งนะครับของห้างพารากอน เบิ่งครับป้าเด้อ คนเดินหนาแน่นจริงๆ มีความเย็นมากนะครับพี่น้องที่ได้เข้ามา
เริ่มมีโรงแรมมาแล้ว 你想 W P 个什么？
ห้างสวยงามหรูหรา ระดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับสยามพารากอน แทบไม่กล้าเข้ามาเดินเลยสำหรับ baokileng นะครับแต่ว่า ก็จำเป็นได้เข้ามาเพราะว่ามันบ่มีทางไปเมื่อกี้ครับ จำเป็นได้เข้ามาข้างบอกข้างใน เพราะเพิ่นทำนะครับ สถานที่ไว้ให้ สำหรับผู้ใดที่บ่อยากย่างผ่าน บ่อยากเดิน ริมฟุตบาทนะครับก็มาเดินตรงนี้เพื่อจะเชื่อมต่อไปอีกจุดได้นะครับ ก็เป็นเวลานานมากๆนะครับที่ baokileng บ่ได้มา อัปเดต ที่สยามพารากอนให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็เห็นได้ความเปลี่ยนแปลงไปนะครับบอกไปเลย เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ ตรงนี้นะครับก็เอารถมาวางไว้นะครับพี่น้องสายลุง ป๊าดเลยนะครับ baokileng ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ สำหรับสยามพารากอนจุดนี้นะครับทำใหม่แบบ สวยมากๆ เบิ่งครับพี่น้องอีกสถานีนี่นะครับก็มีความเป็นระเบียบต่อแถวเหมือนเดิมแต่ว่าคนบ่เยอะเท่าสถานีที่ baokileng เดินผ่านเมื่อกี้นะครับ เบิ่งครับแต่ละที่นะครับ มันก็ยืนต่อแถวกันนะครับ พื้นที่ยังคงสะอาดงามตาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง คนเดินมาหนาแน่นนะครับ นี่คือหน้าห้างสยามสแควร์วันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ baokilengก็พาพี่ๆเดินอัปเดตให้ได้รับชมส่ำนี้นะครับถ้า ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้baokilengได้ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนbaokilengโดยการโพสต์แชร์ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ